พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ประชาชนจงเตรียมพร้อม สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตมาพบกับคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสองพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังสิ่งดีมากมายเกิดขึ้นในชีวิตสิ่งที่ทำให้เราลำบากติดติดขัดขัดเกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไปแล้ววันนี้เราเริ่มต้นวันใหม่เริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราที่เชื่อวางใจเชื่อศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ด้วยกำลังของเราครับ เราเริ่มต้นใหม่เพราะเรามีองค์พระผู้เป็นเจ้ารออยู่นะครับ เมื่อเริ่มต้นปีใหม่เราก็มีความหวังใหม่ ปีใหม่นี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่จะให้เราได้เริ่มต้นใหม่หนุนใจเราทุกคนครับ ฝากความหวังและความกลัวของเราในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ไว้ภายใต้พระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าจะดูแลพวกเราทั้งหลายไม่มีสิ่งใดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำไม่ได้ครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับเราเชื่ออย่างหนักแน่นมั่นคงว่าปีนี้ปีใหม่นี้พระเจ้าก็จะช่วยเราผ่านพ้นไปเหมือนกับปีที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันครับ ยกตัวอย่างเช่นครอบครัวของผมนะครับได้สูญเสียคุณแม่ไปจากครอบครัวของเรา ก็ทำให้เรารู้สึกมีความเศร้าโศกเสียใจและก็มีความอาลัยรักคิดถึงท่านอยู่จนถึงเวลานี้นะครับทำให้ครอบครัวของเราก็ต้องยอมรับว่า เราเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขนี้ไม่เต็มที่เหมือนทุกปีที่ผ่านมาเมื่อมีคุณแม่อยู่ด้วยแม้ว่าท่านจะไม่แข็งแรงแต่เราก็เฉลิมฉลองร่วมกันมีความสุขกันนะครับเพราะว่าคุณแม่ก็อาจจะหลงหลงไปบ้างบางทีเราบอกให้คุณแม่อวยพรวันคริสต์มาสให้กับลูกๆคุณแม่ก็บอกว่าสุขสันต์วันแม่นะลูกๆทุกคนคุณแม่ก็หลงไปว่านึกว่าวันคริสต์มาสเป็นวันแม่อะไรแบบนี้นะครับทำให้เราคิดถึงบางทีก็การประดับประดาบ้านเรือนของเราในช่วงปีนี้ก็อาจจะไม่มีสีสันอะไรมากมายเพราะว่ามันมีความรู้สึกไม่สบายใจลึกๆอยู่ในการสูญเสียที่เราได้รับนั้น แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังครับเราก็ยังมั่นใจว่าปีนี้อาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกเราก็ไม่รู้แต่เราก็จะเผชิญกับเหตุการณ์นี้ไป ด้วยการทรงนำของพระเจ้านะครับเราเชื่อว่าด้วยความเมตตาของพระเจ้าด้วยวันเวลาก็จะเยียวยาความทุกข์ใจความคิดถึงความอาลัยอาวรณ์นั้นให้คลายลงไปจากชีวิตของพวกเรานะครับ แน่นอนครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านก็คงจะมีประสบการณ์ที่เจ็บปวดไม่แตกต่างกันกับผมนะครับและก็จะมีอาจจะมีความชื่นชมยินดีอะไรมากมายเกิดขึ้นในขวบปีที่ผ่านไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่เราก็ผ่านพ้นมันมาได้แล้วนะครับมาถึงปีนี้เราก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเลวร้ายแบบนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นหนักกว่านั้นเราก็ไม่รู้แต่เราจะไม่ไปวุ่นวายอะไรมากนักเราจะฝากไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับดังนั้นหนุนใจเราทุกคนครับปีนี้เราจะย่างเท้าก้าวเดินให้เส้นทางชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์การทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับปีที่แล้วแม้เราจะมีทุกข์หนักจนน้ำตาไหลแต่พระเจ้าจะทรงเล้าโลมใจเราแม้เราจะมีความหวาดกลัวแต่พระองค์จะทรงอยู่เคียงข้างเราให้ความหวังให้แสงสว่างในการดำเนินชีวิตแก่เราทั้งหลายครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้ศึกษากันเมื่อตอนที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ในพระธรรมอิสยาห์นะครับเราจบลงที่บทที่สิบสองนะครับซึ่งเนื้อหาในบทที่สิบสองก็เป็นคำพยากรณ์ที่พูดถึงการที่ประชาชนอิสราเอลเขาจะกลับคืนสู่สภาพดีและเป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นมีการนมัสการพระเจ้าด้วยการขอบพระคุณในพระราชกิจ อันเลิศประเสริฐที่พระองค์ได้ทรงสำแดงแก่ประชาชาติของพระองค์ในท่ามกลางประชาชาติทั้งหลายทั่วโลกแม้ว่าในช่วงเวลาที่พวกเขาตกต่ำ ในช่วงเวลาที่พวกเขาตกทุกข์ได้ยากพระเจ้าก็ยังทรงกระทำกิจในชีวิตของพวกเขาอยู่เบื้องหลังแม้ว่าเขาจะไม่รับรู้หรือปฏิเสธการช่วยกู้ของพระเจ้าในเวลานั้นก็ตามแต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเวลา วันเวลาของพระเจ้ามาถึงแล้ว พระเจ้าก็ทรงนำพวกเขาให้ก้าวพ้นจากห้วงทุกข์นั้น แล้วพระเจ้ากำชับพวกเขาว่าจงขอบพระคุณพระยาเวห์จงร้องทูลออกพระนามของพระองค์ จงประกาศบรรดาพระราชกิจของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย จงให้พวกเขารำลึกว่าพระนามของพระองค์เป็นที่เชิดชู ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับ ในวันแรกของปีนี้เราจะเริ่มต้นกันที่พระกิตติคุณมัทธิวครับ ซึ่งเป็นพระคริสตธรรมคัมภีร์ ถ้าจะว่าไปก็คือเป็นเล่มแรกใน พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ หลังจากที่อยู่ในช่วงเวลาแห่งความการรอคอย แห่งความเงียบสงัดที่พระเจ้าไม่ได้ทรงตรัสหรือสำแดงสิ่งใดกับประชากรของพระเจ้า ในช่วงเวลาตั้งแต่มาลาคีมาจนถึงพระธรรมมัทธิวนั้นดูเหมือนว่าพวกเขากำลังอยู่ในความมืดมนเฝ้ารอคอยความหวังว่าเมื่อใดที่พระเจ้าจะทรงโปรดเมตตาประทานพระเมสสิยามาให้กับพวกเขานำการปลดปล่อยที่แท้จริงตามคำพยากรณ์ให้เกิดขึ้นกับพวกเขา ครับวันนี้เราก็จะมาศึกษาเรื่องนั้นซึ่งเริ่มต้นหลังจากที่เหตุการณ์ปิดฉากไปด้วยความมืดมนวันนี้ก็จะเปิดฉากใหม่ด้วยความชื่นชมยินดีนะครับเราจะมาศึกษาร่วมกันในพระกิตติคุณมัทธิวบทที่สามเป็นต้นไปครับ ผมจะนำพระคำของพระเจ้าตอนนี้มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเลยนะครับพระกิตติคุณมัทธิวบทที่สามผมจะอ่านในข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สิบสองนะครับ มีเนื้อความดังนี้ครับ ในเวลานั้นยอห์นผู้ให้บัพติศมา มาประกาศในถิ่นทุรกันดารแคว้นยูเดียว่า จงกลับใจใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ยอห์นผู้นี้แหละที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะกล่าวถึงว่า มีเสียงของผู้หนึ่งป่าวร้องในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมมรรคาแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป เสื้อผ้าของยอห์นผู้นี้ทำด้วยขนอูฐและท่านใช้หนังสัตว์คาดเอว อาหารของท่านคือตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่า ขณะนั้นชาวเมืองเยรูซาเล็มและคนทั่วแคว้นยูเดียและคนทั่วลุ่มแม่น้ำจอร์แดนก็ออกไปหายอห์น สารภาพบาปของพวกเขาและรับบัพติศมาจากท่านในแม่น้ำจอร์แดน เมื่อยอห์นเห็นพวกฟาริสีและพวกสดูสีมากันเป็นจำนวนมากเพื่อจะรับบัพติศมา ท่านจึงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า พวกชาติงูร้าย ใครเตือนพวกท่านให้หนีจากพระพิโรธที่จะมานั้น เพราะฉะนั้นจงเกิดผลให้สมกับการกลับใจ อย่าทึกทักว่าตัวเองมีอับราฮัมเป็นบรรพบุรุษ เพราะข้าพเจ้าบอกพวกท่านว่า พระเจ้าทรงสามารถให้บุตรแก่อับราฮัมจากก้อนหินเหล่านี้ได้ บัดนี้ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว และทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องถูกตัดแล้วโยนทิ้งในกองไฟ ข้าพเจ้าให้ท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำแสดงว่ากลับใจใหม่ก็จริง แต่พระองค์ผู้จะมาภายหลังข้าพเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะถือฉลองพระบาทของพระองค์ พระองค์จะทรงให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ พระองค์ทรงถือพลั่วอยู่ในพระหัตถ์แล้ว และจะทรงชำระลานข้าวของพระองค์ให้ทั่ว พระองค์จะทรงรวบรวมเมล็ดข้าวของพระองค์ไว้ในยุ้งฉาง แต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่มีวันดับ คุณผู้ฟังครับ นานนับศตวรรษที่ชนชาติอิสราเอลนั้นเฝ้ารอคอยพระเมสสิยาที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ กษัตริย์ ผู้ที่จะนำไปสู่ช่วงเวลาแห่งสันติภาพปกครองด้วยความยุติธรรมตามพระบัญญัติของพระเจ้า และจะนำพระพรหรือชาโลมของพระเจ้าและความสมบูรณ์ครบบริบูรณ์มาสู่ทุกชนชาติตั้งแต่จุดเริ่มต้นของพระกิตติคุณมัทธิว ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าพระเยซูทรงเป็นกษัตริย์ผู้นั้น และได้พิสูจน์โดยการสืบย้อนประวัติไปถึงต้นเชื้อสายของพระเยซูผ่านทางกษัตริย์ต่างๆของอิสราเอลไปจนถึงกษัตริย์ดาวิดและถึงอับราฮัม ในบรรดากษัตริย์ที่มีรายชื่อยาวเหยียดเป็นลำดับนั้น มีเพียงไม่กี่พระองค์เท่านั้น ได้แก่กษัตริย์ดาวิดกษัตริย์โยสิยาและกษัตริย์เฮเซคียา ที่ได้มุ่งนำประชากรในทางของพระเจ้าอย่างแท้จริง กษัตริย์ส่วนใหญ่ทั้งหมดได้ปฏิเสธพระเจ้าละเลยพระบัญญัติของพระองค์ ส่งผลให้ประชากรได้หันหนีจากพระเจ้าไปด้วยนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่สองก็ได้แสดงให้เห็นถึงลักษณะของกษัตริย์เฮโรดที่มีชีวิตไม่แตกต่างไปจากกลุ่มกษัตริย์ที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า การกระทำของกษัตริย์เฮโรดนั้นแสดงถึงการไม่สนใจพระคำของพระเจ้า หรือสวัสดิภาพของประชาชนของพระองค์เลยนะครับ และในมัทธิวบทที่สามนี้ได้มีกษัตริย์องค์หนึ่งปรากฏพระองค์ขึ้น พระองค์เป็นกษัตริย์แบบไหน พระองค์จะทรงใช้พระราชอำนาจอย่างไร พระองค์จะทรงเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าและจะให้ทุกคนทำตามหรือไม่ พระองค์จะมีความสัมพันธ์กับประชากรของพระองค์อย่างไร ซึ่งแน่นอนครับในพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะร่วมกันศึกษาตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับก็จะช่วยให้เราได้ค่อยๆใคร่ครวญตอบคำถามเหล่านี้ไปด้วยกันทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ประชาชนชาวอังกฤษหลายคนเคยเห็นพระราชินีในโทรทัศน์ แต่มีน้อยคนที่จะได้พบพระองค์ และก็ยิ่งมีน้อยคนไปกว่านั้นอีกที่ได้รับสิทธิพิเศษที่จะเข้าเฝ้าพระราชินี และก็มีเพียงสี่คนในโลกเท่านั้น ที่มีสิทธิ์เรียกพระราชินีของประเทศอังกฤษว่าแม่ คุณผู้ฟังครับ หนึ่งในการเปิดเผยอันยิ่งใหญ่ของพระราชอาณาจักรของพระเจ้านั้นได้ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่หกข้อหกที่บอกว่า ผู้ซึ่งเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์นั้นเป็นพระบิดาของท่านด้วย ขอให้เราเพลิดเพลินกับการเข้าเฝ้าพระองค์ได้อย่างไม่มีขอบเขตจำกัดนะครับ และต่อไปนี้ผมจะนำข้อคิดหนุนใจการสำรวจใคร่ครวญในพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังครับ ซึ่งผมนำมาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ซึ่งผู้เขียนได้บรรยายไว้ดังต่อไปนี้ครับ ผู้คนที่มาฟังยอห์น รู้จักความหวังและความกลัว อีกครั้งหนึ่งที่ต้องตกอยู่ใต้การปกครองของจักรพรรดินอกรีต พวกเขารอคอยศาสดาที่มาลาคีได้สัญญาไว้ นานกว่า สี่ร้อย ปีมาแล้ว ซึ่งปรากฏอยู่ในมาลาคีบทที่สี่ข้อห้า และดูเหมือนว่าพวกเขารู้สึกหมดหวังที่จะได้ยินเสียงของพระเจ้าและพวกเขาร้องเรียกโหยหาการที่จะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ การเทศนาในถิ่นทุรกันดารของยอห์นนั้นกระตุ้นความหวังของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้พวกเขาหวนระลึกถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่จะเข้ามามีอำนาจเพื่อช่วยชีวิตผู้คนของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ยอห์นถึงกับแต่งตัวเหมือนกับเอลียาผู้เผยพระวจนะ ที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมสองพงกษัตริย์บทที่หนึ่งข้อแปดนะครับ อย่างไรก็ตามข้อความของยอห์นทำให้ทุกคนมีความเครียด เพราะว่ากษัตริย์ของพระเจ้าจะมาเพื่อพิพากษา ดังนั้นจงเตรียมพร้อม เราจะเตรียมพร้อมรับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ซึ่งยอห์นก็ได้ให้วิธีการง่ายๆสำหรับผู้คนที่จะเตรียมรับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ด้วยการกลับใจใหม่ การกลับใจใหม่ที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นด้วยการยอมรับและสารภาพบาปของเรา และดำเนินชีวิตให้สมกับการกลับใจใหม่ตามที่พระเจ้าได้ทรงนำ ยอห์นได้เข้าใจว่าหากประชาชนจะเป็นชนชาติในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า พวกเขาจะต้องมีมากกว่าความตั้งใจที่ดีหรือแค่การรับบัพติศมาด้วยน้ำที่เป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้น ชีวิตที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงจะเป็นไปได้ ถ้าเราได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระบิดาเจ้าเท่านั้น และจะมีผู้เดียวเท่านั้นที่ทำได้นั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ ดังนั้นจึงหนุนใจเราทั้งหลายที่เราจะเริ่มต้นปีใหม่นี้ด้วยการยอมรับสารภาพความผิดพลาดของเราในอดีต ทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ประทับอยู่ในเราที่เราได้รับเมื่อเราเชื่อครั้งแรกนั้นที่จะเตรียมชีวิตของเราให้พร้อมสำหรับปีใหม่นี้สำหรับอุปสรรคต่างๆและสำหรับความหวังความชื่นชมยินดีที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะนำเราก้าวสู่สิ่งใหม่ๆในปีนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับหวังว่าเราทั้งหลายจะมีกำลังและก็มีความชื่นชมยินดีนะครับที่จะก้าวต่อไปในปีนี้แม้ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เราก็จะก้าวไปด้วยการทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความหวังใจด้วยความพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเราทั้งหลายครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในวันต่อไปขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อประนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไป ในทางชอบธรรม เพื่อประนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์